วันนี้แชร์สตอรี่พาทุกคนหนีความวุ่นวายไปเที่ยวพักผ่อนใกล้ชิดธรรมชาติทั้งคาเฟ่ที่พักน้ำตกมุมถ่ายรูป แนะนำใครมีแผนมาลำปางบันทึกคลิปไว้เลย แล้วมาเที่ยวหมู่บ้านกลางป่ากับที่นี่เลยบ้านป่าเหมี้ยงจอมจำไปลำปางหมู่บ้านนี้ก็คือชอบมาก ที่นี่ใกล้ชิดธรรมชาติแล้วก็เงียบสงบสุดๆ ภายในหมู่บ้านเราสามารถเดินเล่นถ่ายรูปกับ street art ได้ แล้วดูสิมีแต่มุมน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย วันที่เราไปฝนตกได้ feel ไปอีกแบบ ไปเดินเล่นต่อสะพานรักดอกเสี้ยวบาน เดินเข้ามาไม่ไกลจากตัวถนนหมู่บ้าน ก็จะเจอสะพานนี้เลยทุกคน บอกเลยว่าธรรมชาติขั้นสุด ได้สัมผัสความเขียวแบบนี้มันฮิวใจ ระหว่างทางก็จะเจอทางน้ำไหลผ่าน ขอไปแอคท่าถ่ายรูปหน่อยละกัน ยังไม่หมดนะ ไปกันต่อยกให้เป็นมุมที่แสนสดชื่น น้ำตกสองปาน เป็นน้ำสองสายที่ไหลไปตามขุนเขา เราชอบบรรยากาศตรงนี้มาก เย็นสบายชุ่มฉ่ำหัวใจ ไปคาเฟ่จิบกาแฟชมวิวมุมสูงกันบ้างดีกว่า ที่ป่าเมี่ยงคอฟฟี่ เราชอบรสชาติกาแฟเลย มุมถ่ายรูปก็มีเพียบ แต่มุมไฮไลท์ต้องยกให้มุมนี้เลย ได้ชมวิวมุมสูงของตัวหมู่บ้าน ตัวห้องพักโฮมสเตย์มีให้เลือกหลายที่ ส่วนเราเลือกพักคนบนดอยโฮมสเตย์ เป็นห้องพัดลมแต่บอกเลยตอนกลางคืนอากาศดีมาก ติดริมน้ำขนาดนี้ใครจะอดใจไหว มีให้ทั้งอาหารเย็น ตื่นเช้ามานั่งดูคั่วกาแฟหอมๆ ตบท้ายด้วยเมนูอาหารเช้าก่อนกลับ ไหนๆก็มาแล้วเที่ยวให้หนำใจเลยดีกว่า ไปต่อกับคาเฟ่ไร่กาแฟทีละวัน คาเฟ่เล็กๆแต่อบอุ่น มีเมนูเครื่องดื่มและขนมให้สั่ง ตรงเนี้ยสามารถมองวิวข้างล่างได้ด้วย แนะนำให้เดินไปโซนด้านล่าง มีที่ให้นั่งชิลติดลำธาร ทริปมาลำปางรอบเนี้ยมีแต่ความสุขเต็มไปหมด ตามมาพักผ่อนชาร์จพลังที่บ้านป่าเมี่ยงกันเยอะๆนะ